สวัสดีครับลูกศิษย์ทุกๆคนนะครับยินดีต้อนรับสู่อา LeeThang Channel นะครับ ติวกฎหมาย ยี่สิบเอ็ด วันกับพี่ LeeThang นะครับทางเพจหลักของเรานะครับลูกศิษย์ทุกคนเพจติวพลิกชีวิตพิชิตข้อสอบราชการนะครับแล้วก็สวัสดีลูกศิษย์นะครับที่อยู่ในเพจติวพลิกชีวิตพิชิตข้อสอบภาคกท้องถิ่นติวพลิกชีวิตพิชิตข้อสอบภาคกกพแล้วก็ติวพลิกชีวิตพิชิตข้อสอบภาค สายอำนวยการบริหารท้องถิ่นทุกๆคนนะครับวันนี้นะครับเป็นวันที่เราจะมาเปิดคอร์สแรกนะครับเป็นวันที่เป็นวันที่ห้าแล้วนะครับสำหรับการติวกฎหมาย ยี่สิบเอ็ด วันของเราในเนื้อหาวันนี้จะเป็นเรื่องของพระราชกฤษฎีกาบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นะครับ tutor อยากจะ recap นะครับ สี่วันที่ผ่านมาเราได้ติวกันในเรื่องของพระราชบัญญัติ ระเบียบบริหารราชการแผ่นดินปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก นะเรียบร้อยไปแล้วนะครับทีนี้มีคนถาม tutor มาหลังไมค์ว่าความเชื่อมโยงมันเป็นยังไงนะครับความเชื่อมโยงของมันเนี่ย tutor เพิ่มให้อีกนิดนึงนะครับตรงนี้ก็ออกข้อสอบบ่อย เอ่อความเชื่อมโยงของมันก็คือว่ามันจะมี ระเบียบการบริหารราชการแผ่นดินนี้อยู่สามอย่างถูกต้องไหมครับก็คืออันที่หนึ่ง เรื่องของบริหารระเบียบราชการแผ่นดินส่วนกลาง อันที่สองก็คือส่วนภูมิภาคและอันที่สามก็คือส่วนท้องถิ่นถ้ายังจำกันได้เนาะ อันแรกนะครับความสัมพันธ์ระหว่างส่วนกลางกับส่วนภูมิภาคจะเป็นเรื่องของการแบ่งอำนาจ ส่วนกลางจะแบ่งอำนาจให้กับส่วนภูมิภาคเพื่อปฏิบัติตาม มติคณะรัฐมนตรีปฏิบัติตามคำสั่งรัฐมนตรีหรือปฏิบัติตามกฎหมายงานรูทีนต่างๆแบ่งอำนาจมาให้ทั้งจังหวัดและอำเภอเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ของส่วนกลางกับส่วนภูมิภาคจะเป็นในลักษณะเรื่องของการบังคับบัญชา บังคับบัญชานะครับควบคุมบังคับบัญชาคือสามารถสั่งได้เลยนะสั่งได้เลย อยากจะให้ทำอะไรตามอำนาจหน้าที่นี้สั่งได้อย่างเช่นรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีนะครับก็อาจจะมอบหมาย มอบงานอะไรก็แล้วแต่เนี่ยสั่งการมาให้ผู้ว่าราชการจังหวัดดำเนินการได้เลย นะหรือว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างๆอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมอบอำนาจให้ผู้ว่านะผู้ว่าก็ ทำได้อันนี้เขาเรียกว่าการควบคุม สั่งการนะครับแต่ ถ้าเป็นส่วนกลางกับส่วนท้องถิ่น ส่วนกลางกับส่วนท้องถิ่นเนี่ย ส่วนกลางไม่สามารถที่จะควบคุมสั่งการได้แต่กฎหมายจะใช้คำว่าดูแลกำกับดูแล กำกับดูแลก็คือมองอยู่ห่างๆเป็นอะไรค่อยๆว่ามองเป็นห่างเออมองอยู่ห่างๆมองอยู่ห่างๆแต่เป็นห่วงอยู่ลึกๆอะไรอย่างนี้ป่ะ ใช่ไหมเออจะเป็นอย่างนั้นนะครับจะเป็นอย่างนั้นก็คือส่วนกลางกับส่วนภูมิภาคเออส่วนกลางกับส่วนท้องถิ่นจะเป็นอย่างนั้น ส่วนกลางจะกำกับดูแลส่วนท้องถิ่นอย่างไร ก็คือกำกับดูแลในลักษณะที่มีกฎหมายให้อำนาจเท่านั้น ถ้ากฎหมายไม่ได้ให้อำนาจ ส่วนกลางก็ไม่สามารถที่จะ มาสั่งการหรือว่ามาควบคุมส่วนท้องถิ่นได้ ยกตัวอย่างเช่นนายกรัฐมนตรีเนี่ยจะสั่งให้ข้าราชการของอบจ.เทศบาลนะครับหรืออบต.เนี่ยพ้นจากพ้นจากการเป็นข้าราชการเนี่ยไม่ได้คนที่จะสั่งได้คนเดียวก็คือนายก ของเออก็คือนายกของท้องถิ่นนั้นๆอย่างเช่นนายกอบจ.นายกเทศบาลเนี่ยจะสั่งได้ นะครับแต่นายกรัฐมนตรีสั่งไม่ได้นะแต่ สามารถที่จะควบคุมดูเออสามารถที่จะกำกับดูแลในการ ใช้นโยบายหรือปฏิบัติหน้าที่นะครับตาม ตาม กฎหมายที่ให้อำนาจไว้นะครับโดยที่ส่วนกลางนี่อาจจะแบ่งอำนาจในการ ควบคุมดูแล ไม่ใช่สิโดยที่ส่วนกลางนะครับจะแบ่งอำนาจในเรื่องของการกำกับดูแลมาให้ผู้ว่าราชการจังหวัดมาดูแลมากำกับดูแลท้องถิ่นนะครับคือ tutor ติดว่าควบคุมดูแลไงเพราะว่า ในความเป็นจริงนะ เวลาจังหวัดจะทำอะไรก็ทำหนังสือสั่งการมาให้ท้องถิ่นทำอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่ง ถูกไม่ถูกก็ tutor ก็ไม่รู้อะแต่เวลาจะทำอย่างโควิดอย่างเงี้ย ก็สั่งให้ท้องถิ่นทำนั่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ยครับแต่จริงๆแล้วมันจะเป็นเรื่องของการกำกับดูแลเท่านั้นนะครับอ่า โอเคนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของการ recap สี่วันที่ผ่านมาเป็นพระราชบัญญัติบริหารระเบียบราชการแผ่นดิน ในวันนี้นะครับวันที่ห้าเนี่ยเราจะคุยกันในเรื่องของพระราชกฤษฎีกาว่าด้วยการพระราชกฤษฎีกาว่าด้วยหลักเกณฑ์และวิธีการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ตามที่เราได้เอ่อ เรียนกันไปในครั้งต้นแล้วนะครับว่าลำดับศักดิ์กฎหมายเนี่ยมันแบ่งเป็นอย่างนี้ก็คือเป็น รัฐธรรมนูญกับพระราชบัญญัติเป็นกฎหมายแม่นะครับแล้วมีกฎหมายลูกก็คือพระราชกฤษฎีกากฎกระทรวงระเบียบกระทรวงประกาศกระทรวงแล้วก็เป็นกฎหมายท้องถิ่นเป็นกฎหมายลูกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพระราชกฤษฎีกาตรงนี้มันเป็นกฎหมายลูกที่อธิบายขยายความในพระราชบัญญัติบริหารราชการแผ่นดินตามครั้งที่แล้วนะครับเขาบอกว่าการบริหารกิจการการบริหารราชการแผ่นดินเนี่ยจะ ทำอย่างไร กฎหมายฉบับนั้นได้บอกไว้ในมาตรา สามทับหนึ่ง บอกว่าการบริหารราชการแผ่นดินเนี่ยนะครับทั้งสามทั้งทั้งหมดเลยเนี่ย ทั้งสามส่วนเนี่ยจะต้องบริหารนะครับโดยยึดหลักเกณฑ์และแนวทางของการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี นะครับโดยที่จะต้องตราเป็นพระราชกฤษฎีกาคือกฎหมายลูกตรงนี้แหละ ที่จะเอามาใช้เป็นแนวทางในการดำเนินการของส่วนราชการต่างๆดังนั้นวันนี้นะครับ tutor จะพาลูกศิษย์ทุกคนเนี่ยไปดูโครงสร้างหลักโครงสร้างภาพโดยรวมของมันว่าพระราชกฤษฎีกา กิจการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีเนี่ยเป็นอย่างไร นะครับ โอเคนะตอนนี้ทุกคนโอ้โอ้วันนี้เข้ามา วันนี้คนเข้ามาดูเยอะมากโอ้ทุกทุกเพจเลยนะทุกกลุ่มเลยนะ เออ tutor บอกไว้ก่อนว่ากฎหมายตัวนี้เป็นกฎหมายที่ง่ายมากแล้วก็ออกข้อสอบทุกสนามออกข้อสอบทุกสนามเลยนะถ้าเราจำ keyword ของมันได้คือทำข้อสอบได้นะครับเราไม่จำเป็นที่ต้องไปดูทุกมาตรา นะโอเค อ่ะเดี๋ยวเราขึ้นหน้าจอให้เลยนะครับ อ่าอย่างนี้นะครับ มาเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ภาพรวมของการบริหาร กิจการบ้านเมืองที่ดีนะครับเขาเรียกว่าเป็นพระราชกฤษฎีกาว่าด้วยหลักเกณฑ์และวิธีการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ที่มาที่ไปของมันนะครับก็เกิดจากการที่สมัยก่อนนะตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ก็คือปีนี้นะครับปี สองห้า ตอนนี้ tutor กำลังจะปรับปรุงลายมืออยู่นะ <laughs> ลูกศิษย์บอก โอ้ tutor บางครั้งอ่านลายมือ tutor ไม่ค่อยออกนะไม่เป็นไรนะเดี๋ยว tutor จะพยายามเขียนให้ช้าๆนะครับคือ tutor นะชอบเขียนมากกว่า อย่างเงี้ยเทคนิคการทำข้อสอบหรือเทคนิคการจำของ tutor เนี่ย tutor ก็จะที่จริงเรารู้โครงสร้างทั้งหมดแล้วล่ะ tutor พยายามที่จะให้ลูกศิษย์ทุกคนเนี่ยดูดูตัวอย่างของ tutor ที่ tutor สอบผ่านมาทุกๆสนามเนี่ยนะครับ tutor จะทำแบบนี้ แล้วมันจะทำให้เราจำได้ ให้เราเขียนด้วยลายมือของเราเอง นะว่าบางครั้งเนี่ยเราเออเอาสรุปของอาจารย์คนนั้น tutor คนนี้มาดูแล้วเนี่ย เขาเขียนมาให้เราเรียบร้อยแล้วเนี่ยถ้าเราไม่มาฝึกเขียนเองอีกรอบหนึ่งเนี่ยเราจะจำไม่ได้นะครับเพราะนั้น tutor ก็อยากจะให้ลูกศิษย์ทุกคนเนี่ยดูแนวทางของ tutor เนี่ย แบบนี้นะครับมันจะทำให้เราจำข้อสอบได้แล้วก็จำ เวลาเราเรียนกฎหมายเราก็จะต้องดูเป็นโครงสร้างแบบนี้นะครับมันจะทำให้เราจำได้ ไม่ใช่ว่าเราไปจำเป็นมาตราโอ้โหอย่างนั้นจำไม่ได้ครับใครก็จำไม่ได้ทำข้อสอบก็ไม่ได้พอไปถึงในห้องสอบนะ tutor ก็เคยนะไปพอถึงในห้องสอบโอ้โหปนกันจำไม่ได้หกสิบวันเจ็ดสิบวันเก้าสิบวันโอ้โหไม่ได้ไม่ไหวนะครับเพราะนั้นต้องจำเป็นภาพแบบนี้นะ พระราชกฤษฎีกาฉบับนี้นะครับเริ่มต้นในปี สองพันห้า ห้าร้อยสี่สิบหก ขณะนั้นนะครับได้มีแนวทางแนวคิดของการที่จะปฏิรูประบบราชการโดยใช้นะครับเรียกว่าโดยใช้ วิธีการ ของเอกชน เข้ามาในการที่จะ ดูว่า ทำอย่างไรให้ระบบราชการเนี่ยมีประสิทธิภาพมากที่สุด เพราะฉะนั้นนะครับ ประกอบกับประกอบกับพระราชบัญญัตินะครับบริหารราชการแผ่นดิน นะกับรัฐธรรมนูญปีหกสิบเนี่ยได้ออกมาพอดีนะรัฐธรรมนูญปีหกสิบกับพระราชบัญญัติบริหารราชการแผ่นดินปีสามสี่เนี่ยนะครับ ในมาตรา สามทับหนึ่ง และมาตรา เจ็ดสิบเอ็ด ทับสิบ ในการแก้ไขฉบับที่ห้านะครับ เนี่ย ในการแก้ไขฉบับที่ห้าก็คืออันเนี้ยปีสี่หกเนี่ยครับ ออกมา บอกว่าบอกว่าการบริหารราชการแผ่นดินของไทยเนี่ย จะต้องใช้วิธีที่เรียกว่าการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี นะครับดังนั้นนะครับดังนั้น และประกอบกับในรัฐธรรมนูญปีหกสิบเนี่ยในมาตราสองร้อยยี่สิบเอ็ด จึงได้เกิดนะครับจึงได้เกิดการตรากฎหมายขึ้นมาหนึ่งฉบับเรียกว่าพระราชกฤษฎีกาว่าด้วยหลักเกณฑ์หนึ่งนะครับมีหลักเกณฑ์สองวิธีการของการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีปีสี่หก นะ จึงเกิดกฎหมายฉบับนี้ขึ้นมาแต่แต่เกิดขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วกฎหมายฉบับนี้นะครับก็บอกว่า คนที่จะกำหนด หลักเกณฑ์และวิธีการเหล่านี้นะครับใครเป็นคนกำหนด อ่าใครเป็นคนกำหนด ลูกศิษย์ลองทายดูสิครับว่าใครจะเป็นคนกำหนด ในการที่จะพัฒนาระบบราชการ อ่า เดี๋ยว tutor เฉลยเลยนะครับ จากพระราชบัญญัติบริการบริหารราชการแผ่นดินตรงนี้มันจะมีบอร์ดอยู่บอร์ดหนึ่งนะครับคณะกรรมการอยู่ชุดหนึ่งเขาเรียกว่าคณะกรรมการกพรก็คือคณะกรรมการพัฒนาระบบราชการ เขาจะเป็นคนดูในเรื่องของเป็นหน้าที่หลัก ดูในเรื่องของการบริหารกิจการบ้านเมือง รูปแบบโครงสร้างวิธีการ ดังนั้นนะครับดังนั้นกฎหมายฉบับนี้นะครับ แล้วก็รัฐบาลในขณะนั้นจึงมอบให้ มอบให้ คณะกรรมการกพร สำนักงานกพรนี่แหละครับเป็นผู้ที่ ดำเนินการ เป็นผู้ที่ดำเนินการ อะไรครับ ทำข้อเสนอ นะ ทำข้อเสนอ ก็อาจจะได้มีการ ประชุมร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะทำข้อเสนอแล้วนำข้อเสนอนี้นะครับไปเสนอให้กับ คณะรัฐมนตรีก็คือครม.เพราะอะไรจะต้องไปเสนอให้คณะรัฐมนตรีเพราะคณะรัฐมนตรีก็คือเป็น เป็นฝ่ายบริหารของประเทศนั่นเอง คณะรัฐมนตรีก็มีหัวหน้าคณะรัฐมนตรีก็คือนายกรัฐมนตรีถูกต้องไหมครับนายกรัฐมนตรีเป็นหัวหน้าข้าราชการ ในการที่จะบริหารกิจการ ต่างๆในการที่จะบริหารราชการของแผ่นดินด้วย นะครับดังนั้นกพลจะทำข้อเสนอขึ้นมา ว่าการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีควรจะเป็นอย่างไร มีเป้าหมายอย่างไรมีตัวชี้วัดอย่างไรนะเสนอให้กับคณะรัฐมนตรี เมื่อคณะรัฐมนตรีได้ประชุมกันนะครับก็ได้มีจะต้องคณะรัฐมนตรีก็จะดำเนินการนะครับกำหนด กำหนดข้อเสนอเหล่านี้ ในการที่จะเอามาใช้ นะในการที่จะเอามาใช้ถามว่าคณะรัฐมนตรีจะ กำหนดอะไรล่ะ มีสองอย่างที่คณะรัฐมนตรีจะกำหนดขึ้นมา อย่างแรกนะครับ อย่างแรกก็คือ จะกำหนด ในเรื่องของหลักเกณฑ์เห็นไหมครับหลักเกณฑ์ และกำหนดในเรื่องของวิธีการ ในการบริหารกิจการบ้านเมือง นะครับในการบริหารกิจการบ้านเมือง ดังนั้นนะครับกำหนดในที่นี้ก็คือกำหนดการ บริหาร กิจการ บ้านเมือง นะครับ โดยที่เมื่อกำหนดแล้วนะครับ จะต้องมีการกำหนดตัวชี้วัด ตัวชี้วัด และสองครับมีการกำหนดว่าจะต้องบรรลุเป้าหมายอย่างไร ก็คือกำหนดเป้าหมายนั่นเอง นะ เมื่อมีมีเป้าหมายแล้วก็ต้องมีตัวชี้วัด ถูกต้องไหมครับทีนี้ไอ้เป้าหมายเหล่านี้เนี่ยนะครับเป้าหมายเหล่านี้มันจะถูกเขียนไว้ในพระราชกฤษฎีกา มีอยู่ทั้งหมดเจ็ดเป้าหมาย เจ็ดเป้าหมายนะครับ โดยที่อ่านที่หนึ่งนะครับ เป้าหมายแรก ก็คือหนึ่งเพื่ออะไรครับ เกิดประโยชน์สุขของประชาชน เนี่ยการบริหาร เวลาเวลาเราพูดเป้าหมายเสร็จใช่ไหมครับ เราก็จะใช้คำนำหน้าว่าการบริหารราชการจะต้องทำให้อะไรเงี้ยหนึ่งก็คือเกิดประโยชน์ สุข ของปชช.ก็คือประชาชนนะครับ อันที่สองครับ เมื่อเกิดประโยชน์สุขกับประชาชนแล้ว อันที่สองการบริหารราชการแผ่นดินจะต้องเกิดผลสัมฤทธิ์ เกิดผลสัมฤทธิ์ครับ ใน ใน ภารกิจของรัฐ tutor เขียนให้สวยๆนะ เกิดผลสัมฤทธิ์ ในภารกิจ ของรัฐ สามครับ การบริหารราชการแผ่นดินจะต้องมีประสิทธิภาพ เรียกว่าการมีประสิทธิภาพ คุ้มค่า ในเชิงภารกิจด้วยนะครับ และสี่ ก็คือไม่มี ไม่มีก็คือลดขั้นตอน ที่มากจนเกินไป ห้าครับ ก็คือมีการปรับปรุง ปรับปรุงให้การบริหารราชการเนี่ยทันสมัย หรือว่าทันต่อเหตุการณ์ ทันต่อสถานการณ์ อันที่หกครับ ก็คือมีการอำนวย ความสะดวก และบวกกับการตอบสนอง ความต้องการของประชาชน ของปชช.และประการสุดท้ายครับ จะต้องประเมินผลอย่างสม่ำเสมอ ประเมินผลการปฏิบัติงานราชการนะครับ ประเมินผลอย่างสม่ำเสมอ หากราชการนะครับดำเนินการแล้วเนี่ยสามารถที่จะบรรลุเป้าหมายได้ทั้งเจ็ดอย่างเนี่ย จึงจะเรียกว่าเป็นการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี แล้วตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับโควิด ของเราโอเคไหม เป็นไปตามบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีไหม นี่แหละครับ เนี่ยถ้าไม่มีตัวชี้วัดตรงนี้เราก็ไม่รู้ใช่ไหมว่าขณะนี้ปัจจุบันนี้ราชการได้ดำเนินการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีหรือไม่ นะ